สวัสดีครับวันนี้เราจะพามาดูการทดสอบรีเลย์นะฮะว่าเสียหรือดีนะครับ ก่อนอื่นเราต้องมาดูนะครับว่าเนี่ยรีเลย์ลักษณะนี้มันจะอยู่ในเครื่องเชื่อมนะครับ นี่ฮะนี่ฮะเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ครับของเครื่องเชื่อมเป็นรีเลย์ตัดต่อไฟ 220 นะครับ มาดูที่ขามันนะฮะมันจะมีทั้งหมด4ขานะครับ นี่ฮะนี่ดูชัดๆนะครับ สองขา สองขาตรงนี้นะฮะ สองขาตรงนี้จะเป็นขาไฟเลี้ยงนะครับไฟเลี้ยง 24 โวลต์นะฮะ ส่วน2ขา ทางด้านนี้นะครับจะเป็นการต่อไฟเพื่อที่ใช้งานนะฮะ เนี่ย ต่อไฟ 220 ไปใช้งานนะครับ นี่เราจะมีวิธีการทดสอบยังไงนะฮะ ก็คือเราจะต้องใช้ไฟเลี้ยง 24 โวลต์จากแหล่งจ่ายนะครับป้อนให้มันนะฮะเป็น DC นะครับ มันถึงจะทำงานได้นะฮะ มาดูเลยนะครับนี่ฮะ เนี่ยผมทำไปแล้วฮะอันนี้คือขาไฟเลี้ยง 24 โวลต์ อันนี้คือแหล่งจ่ายของผมนะครับแหล่งจ่ายไฟ 24 โวลต์ นะครับ นี่ฮะ เป็น switching นะครับ switching 24 โวลต์นี่ครับ นี่ฮะนี่เดี๋ยวผมจะใช้มิเตอร์นะครับ ดิจิตอลมิเตอร์ วัดให้ดูนะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ถ้ามีเสียงดังตีดตรงอย่างนี้นะฮะแสดงว่าสองขานี้มันต่อกันแล้วนะครับเนี่ยสองขานี้มันจะต่อกันเพื่อใช้งานนะครับนั่นก็หมายถึงว่ารีเลย์ใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าเราจ่ายไฟเข้าไปแล้วนะครับสองขานี้ยังไม่ต่อก็แสดงว่ารีเลย์ตัวนี้เสียนะฮะ นี่ฮะ ตอนนี้เรายังไม่ได้จ่ายไฟนะครับ พอเราไม่ได้จ่ายไฟปุ๊บ นะฮะเนี่ยเราวัดดู มันก็ไม่ดังนะฮะมันก็ไม่ดัง คราวนี้เราจะจ่ายไฟให้รีเลย์ตัวนี้แล้วนะครับ นี่ฮะ จากแรงจ่าย นี่ฮะมันทำงานแล้วนะครับตอนนี้ ทำงานแล้วนะฮะ นี่ครับ พอมันทำงานแล้วเราก็มาวัดดูอีกที นี่เห็นไหมครับพอมันทำงานแล้วเนี่ยนี่ฮะ ดูมิเตอร์ฮะ นี่หมายถึงมันต่อแล้วนะครับ เนี่ยฮะต่อการทำงานนะครับอันนี้คือปกตินะครับแต่ถ้าเราจ่ายไฟให้ขาไฟเลี้ยงแล้ว ขาสองขานี้ไม่ต่อก็คือรีเลย์ตัวนี้เสียนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ